สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเอา เลขสามตัวบนมาฝาก พี่ฝากน้อง ฝากท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งครับ ความจริงผมก็คิดว่าจะไม่ลงแล้วครับ แต่ว่า พอเราลงไปเนี่ย มันก็จะมีคำถามถามว่า ถ้าแม่นจริงทำไมไม่เอาไปซื้อ เอง คำถามนี่มันจะตามมาทุก ทุกสำนักครับที่เขาคำนวณให้ แต่ว่าเราคำนวณเนี่ยเราคำนวณออกมาเราก็ให้ด้วยใจ ความจริงอ่ะผมคำนวณเองผมก็ซื้อเองถูกเองนะครับ เพราะว่าที่ผมลง YouTube นี่ ผมก็แค่ทำช่องขึ้นมาใหม่ ผมก็ยังไม่ได้มีรายได้อะไรหรอก แต่เห็นว่า เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ สำหรับพี่สำหรับน้อง ทุกคนมีความหวังเหมือนกันหมดครับ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ คนเรามีความหวังครับหวังก็อยากอยากจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกคนก็หวังอยากจะถูก อยากจะมีเงินใช้เหมือนกันทุกคน ผมก็เหมือนกันครับผมคำนวณมาผมก็อยากมีเงินใช้เหมือนกัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้งมงายอะไรมาก พอยามว่างผมก็คำนวณ เลิกจากงานแล้วผมก็มาคำนวณ อันไหนมันเข้าผมก็จดไว้แล้วผมก็ทำมาอยู่เรื่อยๆ อย่างไอ้สูตรเนี่ยสามตัวบนเนี่ย นี่ครับ ผมก็จะคำนวณออกมาเป็นแบบนี้แหละ และในในในที่ไอตัวที่ผมคำนวณเนี่ยมันก็จะมี เลขสามตัวอยู่ในนี้ เราเริ่มจากงวดนี้ครับ เจ็ดห้าเจ็ด งวดนี้ครับ งวดที่สิบหกเดือนสิบสอง ผมไม่อยากย้อนหลังไปเยอะมันอาจจะเสียเวลา เริ่มจาก เจ็ดห้าเจ็ดแล้วกัน ตรงเนี้ยมันจะเป็นหลักร้อย นี่ครับ แล้วฝั่งนี้มันจะเป็นสิบกับหน่วย ฝั่งนี้จะมีหลักร้อยกับหลักสิบอยู่แล้ว อย่างตรงเนี้ย หลักร้อยนะ อย่างอย่างไอ ชุดเนี้ย หลักร้อยมันจะมีมีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ดมีศูนย์เท่ากับว่าจะมีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ด ถ้าศูนย์ห้าเนี่ย ท่านดูครับมีห้าอะไรห้าเจ็ดห้าแปด เราก็เอาศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้าแปดนี่ครับ เห็นไหมครับ ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าแปด แล้วหนึ่งห้ามีอะไรครับ หนึ่งห้าห้ามีไหมอ่าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปด นี่ครับหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปด ถามว่าศูนย์เก้ามีไหม ศูนย์เก้าไม่มีครับเห็นไหม ไอ้ที่จับคู่ไว้มันจะมีห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าแปดห้า แต่ตรงนี้ มันจะมีแค่ศูนย์ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้า เหมือนกันครับสูตรนี้สูตรต่อไป นี่ครับ สูตรนี้เป็นอะไรครับห้าสี่สี่ นี่ครับ ห้าสี่ หลักร้อยหลักสิบนี่ครับ เท่ากับว่า สูตรนี้มันจะเริ่มเข้าแล้วครับเข้าที่ไอ้สูตรนี้มันยังไม่เข้าที่เท่าไหร่แต่สูตรนี้มันเข้าที่แล้ว ห้าสี่ห้าเจ็ด ห้าสอง ไอ้สองตัวมันมีอะไรครับ มีสี่ อันนี้มีอะไรครับห้าสี่ห้าอยู่หลักร้อยสี่อยู่หลักสิบ เจ็ดหลักสิบสองหลักสิบ นี่ครับสี่ ห้าสี่อะไรครับห้าสี่สี่ห้าสี่ห้า นี่ครับห้าสี่สี่ห้าสี่ห้าแล้วมันก็จะมีอะไรอีก ห้าสองสี่มีไหมมีครับ ห้าสองสี่ นี่ครับห้าสองสี่ มีห้าอะไรอีกห้าสี่สอง อ่า นี่ครับห้าสี่สอง ดูครับ จากสูตรนี้ครับ แล้วผมก็จะเอามา คำนวณเป็น จับเป็นสามตัวเป็นชุดให้เลย นี่ครับ เหมือนกันครับเนี่ยอย่างสูตรนี้ จากห้าสิบสี่แล้วก็มาเก้าเจ็ดเก้าใช่ไหมท่านดูครับไอ้ที่ผมติ๊กไว้ให้เก้าเจ็ดเก้าอยู่หลักร้อยเจ็ดอยู่หลักสิบ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ ผมจะจับคู่ไว้ให้เลยสามตัวบนเลย ได้เก้าเจ็ดเก้าครับ งวดถัดมาศูนย์หกสาม นี่ครับ ท่านดูที่ผมติ๊กไว้ให้ ก็จะได้ศูนย์สองศูนย์หกแล้วก็ศูนย์หนึ่ง ไอ้ศูนย์นั่นมันจะอยู่หลักร้อย สองหลักสิบหกหลักสิบหนึ่งหลักสิบ นี่ครับ ตรงนี้ที่ผมจับคู่ให้มันมีอะไรมั่ง นี่ครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอามาจับคู่ไว้ให้นี่ครับ มันจะได้ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสอง ศูนย์สองแปด ศูนย์สองหก สี่ชุดครับ ออกครับ ศูนย์หกสาม งวดถัดมาครับ ที่มันออกสามเก้าห้า ที่ผ่านมาหยกๆครับ นี่ครับ มันมีอะไรครับสามเก้าห้า เราก็จะเริ่มจากสามห้า สามเก้า สามสอง หลักร้อยคืออะไรหลักร้อยคือเลขสาม หลักสิบก็มีเลขห้าเลขเก้าเลขสองเลขมันออกอะไรครับ สามเก้าห้า นี่ครับ สามเก้าห้า งวดนี้ก็จะได้อยู่ สี่ชุดเหมือนกัน สามห้าสาม สามห้าสี่ สามห้าเก้าแล้วก็สามเก้าห้า เลขออกอะไรครับสามเก้าห้า สี่ชุดครับ แล้วก็งวดนี่ครับงวดวันที่หนึ่งมีนาครับ เนี่ยคำนวณเลขมันมาเป็นแบบนี้ หลักร้อยมันก็จะเป็นเลขหก หลักสิบก็เป็นเลขหกแล้วก็เลขแปดนี่ครับ หลักร้อยเลขหกหลักสิบก็มีหกมีสี่มีแปดตรงนี้มันมีอะไรมั่งครับ นี่ครับ หกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกหกสี่สี่หก แล้วผมก็จะมาจับ สามตัวบนไว้ให้ นี่ครับ งวดนี้มันได้ ห้าชุด จะได้หกหกสี่หกหกแปดหกหกเก้า หกสี่หกหกแปดหก รอครับ ท่านยังไม่ต้องเชื่อตอนนี้ครับรอหวยออกครับ ถือว่าเป็นแนวทางครับ พอมันเข้าเราก็เลยเอามาฝาก ท่านยังไม่ต้องเชื่อครับจนกว่าหวยจะออก ทุนน้อยเราก็ลงทุนน้อยไปก่อนครับลองดูครับ ของแบบนี้มันไม่ลองมันก็ไม่รู้ ท่านดูคลิปนี้ท่านอาจจะโชคดีก็ได้ครับ ดูครับ คลิปนี้ก็เอาสามตัวบนมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ก่อนครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนครับขอบคุณครับ